การบวกเพิ่ม เอช พี วี เข้าไปในการตรวจด้วยเลย วิธีนี้มีข้อดีตรงที่สามารถตรวจเซลล์ผิดปกติได้รวดเร็วเพราะมีความไวสูง และยังสามารถนำมาใช้ทำนายโอกาสการเกิดความผิดปกติของปากมดลูกได้ในอีก ห้า ปี แปลได้ว่าถ้าผลปกตินะคะ โอกาสที่เซลล์ปากมดลูกจะผิดปกติในอีก ห้า ปีนั้นน้อยมากๆค่ะ มะเร็งปากมดลูกนะคะ เป็นมะเร็งที่พบเยอะที่สุดในมะเร็งระบบสืบพันธุ์สตรีนะคะ ซึ่งได้แก่มะเร็งรังไข่ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก มะเร็งช่องคลอดนะคะ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งปากมดลูกนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี แต่โชคดีตรงที่เรามีขั้นตอนในการตรวจคัดกรองก่อนเป็นมะเร็งอย่างชัดเจนนะคะ หลักๆนะคะ มีอยู่ สอง วิธีใหญ่ๆนะคะ วิธีแรกคือการตรวจเซลล์วิทยานะคะ หรือเรียกว่า ไซโตโลจี การตรวจเซลล์วิทยาอันดับแรกนะคะ คือการตรวจ conventional pap smear ก็คือการเอาไม้ไปป้ายเซลล์ที่ปากมดลูก แล้วนำมาป้ายสไลด์ และนำไปส่งตรวจนะคะ แต่วิธีนี้จะมีข้อเสียตรงที่อาจมีสิ่งปนเปื้อนเช่นมูกหรือเลือด มารบกวนการแปลผลได้นะคะการตรวจเซลล์วิทยาวิธีที่สองนะคะ เรียกว่า liquid based cytology นะคะ ก็คือการนำไม้หรือแปรงไปป้ายเซลล์ที่ปากมดลูก และนำไปละลายในน้ำยาเพื่อส่งตรวจ ซึ่งอันนี้จะมีข้อดีตรงที่สามารถลดการปนเปื้อนของมูกหรือเลือดได้ และข้อดีอีกข้อหนึ่งคือสามารถส่งตรวจ เอช พี วี พร้อมกันได้ด้วยค่ะ ส่วนวิธีที่สองหลักๆนะคะ ก็คือการบวกเพิ่ม เอช พี วี เข้าไปในการตรวจด้วยเลย วิธีนี้มีข้อดีตรงที่สามารถตรวจเซลล์ผิดปกติได้รวดเร็ว เพราะมีความไวสูง ปัจจุบันต้องถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด ทำให้สามารถค้นพบมะเร็งในระยะเริ่มต้นได้มากขึ้น และยังสามารถนำมาใช้ทำนายโอกาสการเกิดความผิดปกติของปากมดลูกได้ในอีก ห้า ปี แปลได้ว่าถ้าผลปกตินะคะ โอกาสที่เซลล์ปากมดลูกจะผิดปกติในอีก ห้า ปีนั้นน้อยมากๆค่ะ โดยทั่วโลกนะคะ เราจะเริ่มให้ตรวจคัดกรองที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยไม่เกี่ยวว่ามีเคยมีเพศสัมพันธ์มาหรือไม่นะคะ แต่ในประเทศไทยนะคะ แนะนำตรวจที่ สามสิบ ปี หรือว่าอาจจะปรับเริ่มที่ ยี่สิบห้า ปีได้ตามความเหมาะสม ทั้งนี้เพราะว่าในประเทศไทยพบผู้หญิงที่มีมะเร็งปากมดลูกในอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า เนี่ยน้อยมากนะคะ ถ้าเราตรวจเป็นวิธีเซลล์วิทยานะคะ เราจะตรวจทุก สองถึงสาม ปี แต่ถ้าเรามีการตรวจ เอช พี วี ร่วมด้วยจะยืดเวลาได้เป็น สามถึงห้า ปีนะคะ อันนี้ไม่นับรวมถึงการตรวจภายในเพื่อหาโรคทางนรีเวชอื่นๆนะคะ เช่นเนื้องอกหรือถุงน้ำรังไข่ อันนี้แนะนำตรวจทุกปีนะคะ วิธีป้องกันมีอยู่ สาม ระดับนะคะ ระดับแรกก็คือระดับปฐมภูมิ หรือการป้องกันก่อนที่จะเกิดโรค หรือการลดความเสี่ยงต่างๆนะคะ ปัจจุบันเรามีวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก เอช พี วี วัคซีนนะคะ ซึ่งจะมีชนิด สอง สี่ และ เก้า สายพันธุ์นะคะ มะเร็งปากมดลูกโชคดีตรงที่เป็นมะเร็งไม่กี่ชนิดที่มีวัคซีนที่สามารถป้องกันได้จริงนะคะ นอกจากนั้นเป็นการลดความเสี่ยงต่างๆ เช่นไม่สูบบุหรี่ ไม่มีคู่นอนหลายคน การป้องกันระดับที่สองนะคะ ก็คือระดับทุติยภูมิ ก็คือการค้นพบโรคโดยรวดเร็วเพื่อที่จะเริ่มรักษาได้ในระยะต้น ก็คือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกตามวิธีและระยะเวลาดังที่กล่าวไปแล้วค่ะ สามนะคะ การป้องกันแบบตติยภูมิ อันนี้คือการรักษาเมื่อเราเป็นโรคแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการผ่าตัดฉายแสงให้เคมีบำบัดตามระยะของโรคค่ะ